ใส่หัวเจ้าให้หัวชาเลย
หลวงพ่อที่แรกอะติดไฟนวมให้ก็มีคนสมัครพอแล้วติดไฟนวม
เดี๋ยวมีประมูลอีก
ทำ ให้ยากตรงไหนมีไฟนวมก็มีแต่คนสมัครเลย
เรียนพระอภิธรรมกันต่อเนาะ มหคตจิตตสังคหนโย คเตมหคต จิตตสังคหนัยเนาะ
ตีสุสาม
ในมหคตจิตนะในมหคตจิตก็ ในมหคตจิตว่าเจตสิก ประกอบได้ในนี้เท่าไหร่นะ
35
เนี่ยในปฐมฌานจิตอย่างเช่นตีสุปฐมฌานิกาจิตเตสุ ตาวะอัญญสมานาเตระสะเจตสิกา วิรัตติตยวัชชิตาทวาวีสติโสภณเจตสิกาเจติ ปัญจติงสัทธัมมาสังคหังคัจฉันติ ก็คือ เจตสิกเท่าไหร่35ดวงนะ35ดวงคืออะไรบ้าง
อัญญสมา
อัญญสมานะเจตสิก3โสภณเจตสิกเท่าไหร่
22
22เว้นวิรติ
3
3นั่นแหละ ประกอบได้ในปฐมฌานจิตเท่าไหร่ ปฐมฌานจิต3นะ นี่
ตีสุ
ตีสุปฐมฌานิกะจิตเตสุ ในปฐมฌานจิต3ดวง ก็มี เจตสิกประกอบอยู่ในนั้นได้35ดวง ตาวะกะก่อนจาก วิบากกิริยานะ ต่อไป ในนั้นก็ แต่ว่ามีอปมัญญาเนี่ยมันไม่ได้ประกอบพร้อมกันนะอย่างเช่นกรุณามุทิตาเนี่ย ถ้ากรุณาเกิด มุทิตาก็ไม่เกิดนะถ้ามุทิตาเกิดกรุณาก็ไม่เกิด เกิดทีละดวงละดวง ปัจเจกะเมวะก็คือทีละดวงอะ ทีละอย่างทีละดวง กรุณาก็เอาอะไรเอาสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากเป็นอารมณ์ มุทิตาก็เอาสัตว์ที่
สุ
สุขิตะสัตว์เป็นอารมณ์คือสัตว์ที่มีความสุข สัตว์ที่ประสบผลสำเร็จเป็นอารมณ์อารมณ์ก็ต่างกันนะ <coughs> ตอนนี้ในปฐมฌานนะต่อไปในทุติยฌานก็จะเหมือนกันเนี่ยนี่ ในทุติยฌานทุติยฌานิกจิตเตสุวิตักกวัชชา ก็แสดงว่าเมื่อกี้35เว้นวิตกไปก็เหลือเท่าไหร่
34
34นี่เป็นในที่2นะ
ครับ
ในที่2ต่อไปในที่3คือตัวนี้ตติยฌานิกจิตเตสุวิตักกวิจาระวัชชา ตอนนี้ในที่3ใน ฌานจิตตติยฌานจิต ก็เว้นอะไรเว้นวิตกวิจารไปก็เหลือแค่ อะไร33นะ เหลือ33เป็นในที่เป็นนี้เป็นในที่3นะ33ต่อไปเป็นในที่4ตัวนี้เป็นในที่4นะ จตุทัชฌานิกจิตเตสุวิตกวิจารปีติวัชชา เว้นอะไรไปเว้นวิตกวิจารปิติ ก็เหลือเท่าไหร่
32
จาก35เว้นไป3ก็เหลือ3 32พาติงสะนะ32นี่ ต่อไป ตัวนี้เป็นในที่4นะในสุดท้ายละ นี่ ปัญจมัชฌานิกจิตเตสุปนะปัณณรสสุอัปปมัญญาโย นะลพันติอัปปมัญญาไม่ได้ใน <coughs> ปฐมในปัญจมฌานจิต ทั้ง15เลยนะ15ดวง ก็ไม่ได้อัปปมัญญาก็เหลือเท่าไหร่ตอนนี้
30
อัปปมัญญา2เมื่อกี้ออกไป3แล้วก็เป็นอะไรเป็น5มันก็เหลือแค่30นะ นี่30สัพพทาปิสัตตวีสติ
27
มหคตจิตเตสุ ปัญจกัจฉานะวเสนะปัญจวิทาวะสังคโหโหตีติ คือมีสังคหนัย5ในนะ ด้วยอำนาจแห่งฌาน5ในมหคตจิตทั้งหมดเท่าไหร่27ดวงแม้ทั้งหมดก็5แล้วก็สรุปเป็นคาถา35ปัญจติงสะจตุติงสะ34เตติงสะ33ตามลำดับนะแล้วก็พาติงสะ พาติงสะเท่าไหร่
32
ฮะ แล้วก็เต ติงสะเท่าไหร่
30
ติงเสตินี่คือมาจากติงสะแล้วก็เขาอุทิอีแปลงอีเป็นเอไปนะ แปลงอีเป็นเอไป ก็ทั้งหมดในมหคตานี้ก็มีสังฆนัยเท่าไหร่5ใน ต่อไปใน กามาวจระโสภณจิตตสังคโห ข้อที่40กามาวจระโสภณโสภเนสุปนะกุสเลสุตาวะปัทมัตทวเย อัญญสมานาเตระสเจตสิกาปัญจวีสติโสภณเจตสิกาเจติอัฏฐติงสัทธัมมาสังคหังคัจฉันติ อันนี้ ในกามาวจระโสภณจิต กามาวจระโสภณกุศลจิตนี่นะทั้งหมดนี้ มีเจตสิกประกอบได้เท่าไหร่กี่ดวง
38
38คือ อัญญสมานา
อัญญสมา 13 โสมนัส
13 แล้วก็โสภณะ 25
25เต็ม
ในนี้นะใน ปฐมทวเยในคู่ที่หนึ่งนะ คู่ที่หนึ่งก็คืออะไรคู่ที่หนึ่งคือที่เป็นโสมนัสนะโสมนัสที่เป็นประกอบด้วยปัญญานะ
โสมนัสสหกังญาณสัมปยุตตังสังขาริกังอสังขาริกัง
ที่ถูกชักชวนที่ไม่ถูกชักชวนกับถูกชักชวน ที่ถูกชักชวนไอ้ที่ไม่ถูกชักชวนกับถูกชักชวนนะคู่ที่หนึ่ง
โสมนัส
ที่โสมนัสที่ประกอบด้วยปัญญานะ คู่ที่หนึ่ง38แต่ว่าก็มีข้อยกเว้นคือตัวนี้ นี่ อปมัญญาวิรติโยปเนถะ ปัญจปิปัจเจกเมวะโยเชตภา
ปัจจเจ
ก็คือ อปมัญญาและวิรติทั้ง 5ดวงนี้นะก็
อัปมาณยา มุทิตากรุณา
เกิดทีละดวงนะเกิดต่างกันแยกกันเกิดนะไม่ได้เกิดร่วมกันนะ นี่ปัจเจกะเมวะ
สัมมาวาจาสัมมากัมมันตาสัมมาชีวะ
มันแยกกันเกิดนะ ไม่ได้เกิดร่วมกันพร้อมกัน
ทั้งห้าดวงนี้ถ้ามาตัวหนึ่งแล้วอีกสี่ตัวไม่มาอย่างเงี้ยครับ
เกิดทีละตัว แต่รวมหมดแล้วมันก็เกิดได้แหละแต่ว่ามันเกิดได้ทีละตัวเพราะอารมณ์มันต่างกันอย่างเช่นกรุณาเกิดมุทิตาก็ไม่เกิด นะมุทิตาเกิดกรุณาก็ไม่เกิดอย่างเงี้ยอย่างเช่นเราเนี่ยเราเวลาเราสงสารเนี่ยความสงสารเกิดแต่ว่าเมตตาจะไม่เกิดนะ ถ้าเมตตาเกิดความสงสารก็จะ ไม่เกิด มันเกิดคนละขณะกัน ไม่ได้เกิดพร้อมกันทีเดียวอย่างเงี้ย ส่วนวิรติก็เหมือนกันวิรติเนี่ยเว้นก็เหมือนกันนะ ก็ไม่ได้เกิดพร้อมกันทีเดียวแต่ว่าใน แต่วิธีในโลกุตระมันเกิดพร้อมกันเลยไง มันจะไม่แยกกันแต่ตอนนี้มันของเรามันเป็นโลกิยะอยู่นะ แต่ในโลกุตระในมรรคจิตนะมันเกิดพร้อมกัน ตอนนี้ท่านจึงบอกว่า5ดวงนี้มันแยกกันเกิดนะมันเกิดไม่พร้อมกันเนี่ยปัจเจกเมวะนี่แยกกันเกิด ต่อมาในทุติยฌาน ในตัวนี้ในคู่ที่สองนะ ทุติยทวเยคู่ที่สองคือที่เว้นจากปัญญานั่นแหละนะนี่ ญาณ วัชชิตา เมื่อกี้38แล้วเว้นไปเว้นปัญญาก็เหลือเท่าไหร่
17
37นะ ในที่สองเป็น37นะคู่ที่สอง ส่วนคู่ที่สาม นี่
คู่ที่สาม
คู่ที่สามก็ประกอบด้วยญาณแต่ว่าเว้นปิติก็เหลือเท่าไหร่
37เหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิม
เพราะมันมีปัญญาอยู่ เว้น
ประกอบด้วยปัญญา
มันมีปัญญาอยู่37เหมือนเดิม
ต่อไปคู่ที่สี่
เว้นปัญญา
จตุถาทวเย ญาณปีติวัชชิตาเว้นไปสองเหลือ
เหลือ 36
36
36เว้นปัญญากับปีติ
ต่อไปตัวนี้แล้วก็มานี้ กิริยา จิตเตสุปิ วิรติวัชิตา ในวิรติในกิริยาจิตก็เว้นวิรติไปนะ
เว้นวิรติไปก็เหลือจาก38ก็35
เหลือ35นะ
35 เหมือนเดิมตรงนี้
นี่ครับตัวนี้
ลดเรื่อยๆแล้ว35
จาก
ต่อไปตัวนี้
ทุกกะทั้งสอง
เป็นคู่ตัวนี้คู่ที่
คู่ที่สองคู่ที่
ในหมวดสองหมวดสองสี่คู่นะแม้ในหมวดสองสี่คู่นะ
1 5
ก็มีสังหาอยู่เมื่อรวบรวมเป็นสี่ในนะ
สี่ใน
รวบรวมเป็นสี่ในเมื่อกี้นี่กี่ในนี่ที่เราใส่มานี่กี่ใน ในแรกคือ38ใช่ไหม ในที่สอง
37
37ในที่สาม
ก็ 37
37ในที่สี่
36
36นี่ก็สี่ในนะจตุกะเนี่ยเรียกว่าตัวนี้แหละนี่ ทุกกะ
เหมือนกัน
สี่ทุกกะสี่หมวด หมวดสองสี่หมวดนะรวมเป็นสี่ในพอดี
ก็เหมื อนกันคู่ที่สองก็เว้นปัญญาคู่ที่สามก็เว้นปีติ คู่ที่สี่เว้นปัญญาและปีติ
ตัวนี้ก็ที่เหลือก็เหมือนกันนะ
ส่วนในวิบาก
ในกิริยาก็เหมือนกันนะ ส่วนในวิบากก็เว้
วิบากเว้นอัปปมัญญา
นอปมัญญาวิรติไป
เว้นห้าก็เหลือ33
เหลือ33แล้วก็รวมลงไปเรื่อยๆเหลือ
ลดลงไป 33 ลบปัญญาก็เหลือ
จนสุด 33 32 แล้วก็
32ลบปีติก็เหลือ 32 31อันสุดท้าย
เหลือ31 นะ
ลบปัญญาลบอัปปมัญญา
31อันสุดท้าย
ลบวิรัตลบปัญญา ลบปีติ เหลือ31
เหลือ31พอดีนี่ตัวนี้
สุดท้าย
นี่สุดท้าย เอาแค่นี้ เราก็ไปดูในหนังสือแปลเขาจะมีแปลอยู่ผมส่งไปให้แล้วนะเขาไปดูรายละเอียดในนั้น ตัวนี้ให้ดูบาลี